สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ละเอียดมื้อนี้สิมาตอบคำถาม FC สุผู้สุคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ระบบเสียงกำลังปรับปรุงครับผม มือใหม่อยู่ครับผมฝากกดติดตาม นำในเด้อครับ คอมเมนต์เข้ามา ครับผมสิตอบให้ทุก คนละครับผม ที่ตอบได้ก็ตอบครับ ที่บ่ได้ตอบก็ขอบคุณ FC สุขุสุคนนะครับผมเอาบ่เว้าหลายนะครับเมื่อเฮามาเปิดราคาควายพ่อเบลคือเก่าแล้วครับผม เพิ่นได้ไปหาควายงามๆมาให้ พี่น้องกันไปเลี้ยงนะครับเอามื้อนี้ เฮาบ่เว้าหลายครับผม ครับเฮามา รับชมกันเลยครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็น EP 3นะครับ ครับอัน ครับแนะนำตัวอีกนะครับผม
โอ้พ่อเบลบ้านหนองบัวน้อยตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับผม ครับมื้อนี้เป็น EP 3นะครับผมที่มาถ่ายควายคอกพ่อเบลนะครับผม เป็นได้ที่ถ่ายลงไปตอบรับดีทุกคนอยู่บ่ครับผม
โอ้เขาก็พอได้ควายเบิดตัวอยู่
ครับผมมื้อนี้เฮาควายงามๆมาเนาะครับผม
ครับมื้อนี้มันเป็นควายงามมื้อน่ะ
ครับ แม่นี่มีชื่อว่าไงครับผมนี่
อีวันไม้ว่าซั่น
อีวันใหม่เนาะครับผมนี่
ซื้ออีไม้
ครับสายพันธุ์ใดครับผมนี่
สายพันธุ์ประกัน อย่างก็ระบอกแสนของกรมปศุสัตว์
อ๋อครับผมแสน กรมปศุสัตว์เนาะครับผม
แม่นควายกลมควายลูกกลม
อ๋อ ครับ ผมมีใบมีหยังบ่ครับผม
มีแต่ใบเหลืองๆที่เพิ่นทับมาให้แล้วใบน้อยๆบ่มีใบอันมันบ่แม่นของเอกชนเนาะ
อ๋อครับ เราก่อมันแมนมาจากทางไหนครับผมนี่
แม่มันเป็น แม่มูล่า แม่มันน่ะ
ครับผม
สูง160
ครับ
เกิดจากแม่มูล่าเนี่ยแต่ว่าผสมหลอดของกรมปศุสัตว์
ครับ
ได้ออกมามันเป็นอีไม้นี่แหละ
ครับ ความ
อีไม้สูง139
สูง139นะครับผม
แม่นอายุ13เดือน
ครับ อายุ13นะครับผม
แม่น
ครับสูงครับสูงดีครับท้ายใหญ่ครับผม ท้ายใหญ่ขวัญนะครับ ขวัญ ยุ
เก้าขวน
ครับผมเก้าขวัญครับผมโอ้งามๆเลยครับผมนี่ครับ
หู
เบิ่งท้ายครับ
ยังไง
หน้าตาดีครับผมนี่ สูงดีครับลำตัวงามสวยๆงามๆครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับตามองเบิ่งครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงไป เป็นแม่พันธุ์แม่คอกกันครับผมนี่ ครับสวยๆเลยครับ ครับหมุนทั้งพี่น้องเขารับชมนะครับนี่ด้านนี้ครับ ครับนี่ครับนี่ ครับท้ายใหญ่ครับท้ายบักหะ เน่าตัดครับผมนี่ครับโอ้ครับขวัญครับนี่ครับลำตัวดีครับ พร้อมผสมพันธุ์หรือเปล่าครับผม
ยังครับเขาก็ได้13 เดือนนึง
อ๋อได้13 เดือนครับผมยังครับ ครับผมนี่ครับ สวยๆเลยครับ งามเลยครับนี่ ลำตีนสวยๆเลยครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อถุงน่องขาว ครับ ท้ายบักนาวตัด ครับ ลำตัวสวยๆเลยครับผม ครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับผมนี่
250,000ครับ
250,000 บาทนะครับผมนี่ครับต่อรองได้เนาะครับผม
ต่อรองได้
ครับ ต่อรองได้ครับผมนี่ครับ
ต่อรองได้คือเก้าละ
ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรได้ครับผมบอกอีกนะครับผม
089
089
937
937
6912
6912
พ่อเบล
พ่อเบลครับผมติดต่อเข้ามาคือเก่าแล้วครับผม ครับสวยๆงามๆครับ เมื่อนี้เขาเปิดราคาควายจักตัวครับผม
สี่โตเมื่อนะครับ
4 ตัวครับผมเดี๋ยวไปรับชมตัวต่อไปเลยครับผมครับ ตัวที่สองกันเลยครับผม มาเบิ่งแม่นี่ครับ งามๆด้วยครับนี่ครับ ตัวที่สองครับนี่ครับ ครับ สายพันธุ์ใดครับผมนี่
สายพันธุ์ไทยเขานี่แหละครับ
สายพันธุ์ไทยครับสายพันธุ์ไทย
แก้มจ้ำ
ครับ สายพันธุ์ไทยนะครับ สูงหลายปานใดครับผมนี่
140
140นะครับลำตัวงามๆเลยครับ เบิ่งอัตลักษณ์สวยๆเลยครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำ
อั ตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อถุงน่องขาว ครับเล็บงามๆเลยครับนี่ครับ สวยๆเลยครับนี่ครับอ่างใหญ่ครับผม อ่างใหญ่ให้ลูก ดีครับผมนี่อ่างใหญ่ๆสิครับ ท้ายใหญ่ๆครับท้ายบักนาวตัดครับผม ครับสวยๆเลยครับนี่ยืน ท่าทางดีครับให้ลูกดีครับผมนี่ ครับ สูงหลายไปได้ครับผม
140
140ครับผมครับ สถานะท้องกับสายพันธุ์ใดครับผม
เบิ้มพันล้าน
เบิ่มพันล้านนะครับท้องได้จักเดือนแล้วครับผมนี่
เดือน7 เดือน
7 เดือนแล้วบ่ครับ
6 เดือนกว่าคิดเขา7 เดือน
6 เดือน 7 เดือนนั่นบ่ครับมีใบมีหลอดบ่ครับ
มีใบมีหลอดครบนะครับ
มีใบมีหลอดครับมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอามาบ่ครับผม
มีงาน
บ่ได้เอามาครับเดี๋ยวจะ ถ้าบ่ได้ถ่ายกะจังเบิ่งอยากผู้ใดอยากมาชมมาเบิ่งกะ เบิ่งเอาอยู่ของพ่อเบียวนะครับอยู่บ้านครับแม่นบ่ครับ
ครับอยู่บ้าน
ครับอยู่บ้านครับนี่ครับ ครับ ลูกในท้องนี่ลูกที่ใดแล้วครับผมนี่
ลูกที่3ครับ
ลูกที่สามครับผม สวยๆเลยครับนี่ครับเห็นแล้วก็จังติดต่อพ่อเบียวเข้ามาครับเอาไปเลี้ยงกันนะครับพี่น้องสวยๆครับแล้วก็มีลูกติดอยู่2 ตัวเนาะครับแม่นบ่
ตัวแม่เบิด
เป็นตัวแม่เบิดครับผมเดี๋ยวไป เขางามครับนี่เขางามสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับ ลำโตดีครับผม ครับเดี๋ยวไปรับชม ลูกมันเลยครับผม ลูก ครับมาชม แม่นางครับผมนี่ครับมีซื้อวางได้ครับผมแม่นี่
แม่นี่บอกครับ
ครับ
โอ้ยแก้ว
อีแก้วครับผมนี่ครับสายพันธุ์ใดครับผมนี่
สายพันธุ์ไทยนี่แหละแต่ว่ามันผสมเขาเจ้าผสมมันนั่นมา ผสมของกรมปศุสัตว์
อ๋อครับ ผสมของกรมปศุสัตว์เนาะ
แม่น
ครับ
ปล่อยลูกกลมจากมันเพิ่นเอาลูกบักใดใส่ให้ตะเกียนน่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เก็บใบมันไว้นะมีแต่ใบเหลืองๆแล้วมันเลยนั้น
ครับผม ครับสวยๆงามๆด้วยครับ ครับอายุได้จักปีแล้วครับผมนี่
2 ปีกว่านี่แหละ
2 ปีกว่าเนาะครับผมนี่
เย้ยตัวนั้นดิ
ครับเป็นเย่ตัวนี้เนาะครับเนาะ
เนี่ยหนังดี
ครับ ได้2 ปีแม่นบ่ครับผม
2 ปีไปแล้วล่ะ
ได้2 ปีส่วนสูงหลายปานใดครับผมนี่
136
136ครับผมนี่ครับ
พอตันที่ลือพุ่นเดียว
ข้อตันจูรูนะครับพ่อน้อง
ท่านผู้ใดมาเจ้าเนื้อวะ
ลำตัวใหญ่ครับนี่ครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อถุงน่องขาว
เล็บงามพร้อม
ครับสันปะบูข้อประเคียงครับผมเบิ่งแล้วครับนี่ หูใบตองซาดครับผมนี่ครับ สวยๆงามๆเลยครับนี่ครับเบิ่งรอบตัวนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรอบตัวให้พี่น้องเฮา เบิ่งกันงามๆเลยครับนี่ครับขวัญนี่ครับนี่ขวัญเจียว
ตกสวงสองข้าง
ครับตกสวงสองข้างครับนี่ เอามานี่ครับผมครับท้าย มักนาวตัดครับผมนี่ครับ ครับนี่ พร้อมผสมพันธุ์แล้วบ่ครับผม
ยังบ่ทันได้ผสมนะครับ
ยังบ่ทันได้ผสมนะครับเอาไปเลี้ยงอีกเล็กน้อยก็ได้ผสมครับผม
เลี้ยงจากน้อย
ครับงามๆเลยครับเอาไปเลี้ยงเบิ่งโอ้หาบ่พออยู่แล้วครับงามๆครับเพิ่นจะจัดมาสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับมีแต่ตัวงามๆครับนี่ เอาไปเลี้ยงนี่โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับ ครับนี่ครับ ครับแม่นี่เปิดไลฟ์มาได้ครับนี่
เปิด65ครับ
แม่นี่เปิด65นะครับ65,000นะครับต่อรองได้แม่นบ่ครับผม
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับผมนี่ครับ งามๆเลยครับนี่ครับ แต่เพิ่นบ่ได้ร่วมกับแม่นี่เนาะครับผมเนาะ
แม่16
ครับแม่นี่ เปิด160,000 บาทแม่นบ่ครับผม
ครับต่อรองได้คือกันละ
160,000 บาทนะครับ
ใจอยากเอาไปเป็นชุดกับบ่เพียง
ครับมาครับเอาไปเป็นชุดก็ได้ครับนี่มาชมลูกน้อยมันนะครับนี่ครับ ลูกตัวนี้เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับตัวนั่นกับตัวแม่เนาะครับเนาะ
นี่ก็ตัวแม่ตัวอยู่ในท้องก็สิเป็นแม่อีกคนละ
ครับแม่อีกแม่นบ่ครับอันแม่น้อยนี่มันสายพันธุ์ใดครับผมนี่
แม่น้อยก็ของกรมเฮือนครับ
ของกรมคือกันครับนี่ครับ
แม่น
ได้จักปีแล้วครับนี่
อ้าวตัวนี้มันบ่ทันได้6 ปีแต่ว่าครับ
ครับ
ได้9 เดือน8-9 เดือนนี่แหละ
8-9 เดือนครับผมนี่ครับสวยๆงามๆเลยครับ ครับนี่ครับ เป็นเตาไปเลี้ยงครับนี่เป็นตัวแม่ครับผมนี่ครับ
ขนข่าวจันทานพุ่นละ
ขนขาวจานพัน ขนเลี้ยงอุ้ยหุยครับผมนี่ครับ ครับส่วนสูงหลายปานใดบ่ครับผมนี่
125
125ครับผมนี่ครับ เป็นแม่น้อยๆครับนี่ครับ ครับนี่
แต่ว่าเขางาม
เขางามครับนี่ครับมีขวัญครับ
เก้าขวนคือกัน
ขวัญ เก้าขวัญนี่กันครับครับนี่ครับ ขวัญครับผมสวยๆเลยขนก็งามครับผม เป็นตะอ่างไงสูงดีเป็นตะแม่พันธุ์เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ดีอยู่ครับผมนี่ ครับสวยๆเลยครับนี่ ครับนี่ครับ รูปทรงสวยๆเลยครับ แม่ใหญ่กับอายุ
7 ปีนะ
7 ปีนะครับผมนะครับ พร้อมเปิดนะครับ เพิ่นจะบ่เปิดร่วมครับนี่แม่นี่ตั้งหากนะครับนี่แม่นางใหญ่นี่ครับเพิ่นเปิด65,000 บาทครับผม แล้วโคมนี่ก็เปิดแม่ลูก
160,000
ครับ160,000 บาทครับ
คันเพิ่นอยากรวมก็คุยกันก็ได้บ่ไปหยัง
ซื้อ ครับ อยากร่วมก็คุยกันมาคุยกับเจ้าของคุยกันเลยนะครับเนาะโทรมาอยากมาเบิงอยู่บ้านอยากมาชมตัวจริงก็เข้ามาเลยครับผม เห็นแล้วก็โทรเข้ามาเลยครับผม ครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ